เฮ้ยสวัสดีครับอยู่กับมาเนสกากันอีกแล้ววันนี้ผมก็ แบบ ก็ดูเครียดๆหน่อยนะก็เลยมาทำคลิปนะ
เครียดอะไร
เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้วเว้ย คือ มันคุยกับท่านผู้ชมอยู่แม่ คือวันนี้เราเครียดกันอยู่นะก็เลยจะมาคุยกับท่านผู้ชมกันหน่อยอ่ะ คนกันเองอ่ะ อยากจะคุยกันน่ะ ก็อยากจะคุยกันอ่ะ ก็ประมาณนั้นอ่ะคือ วันนี้เนี่ยเราอ่ะ ได้ไปค้นพบวิธีอะไรไม่รู้ มันสามารถที่จะ แบบ เขาเรียกยังไงอ่ะ ไม่ใช่สิ มันสามารถที่จะปีนได้ด้วย ไม่ใช่บันไดธรรมดาด้วย มันเป็นแท็บดอไอ้นี่ เฮ้ยแต่มันก็ดูธรรมดาไปนี่ งั้นวันนี้เราจะไม่ทำแล้วกัน แต่เราจะไปตัดไม้กัน ตัดไม้ดีกว่า เบื่อ ตัดไม้ละ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปตัดไม้กัน ดูไม้ไม่ครบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ใช้มือเปล่านี่แหละ ตัด ใช้มือเปล่าอ่ะง่าย พูดจริงง่ายดี ที่ผม อ่ะเปลี่ยนของใหม่ที่ตัวเพราะอะไรป่ะเพราะว่าตอนแรกใช่ไหมผมเพิ่งเข้าเกม อีกรอบนึงให้อยู่ดีๆมันตายเฉย มันก็เลยเป็นแบบนี้ อ่ะ ไม้ มา เราจะลองมา คราฟกัน ปักโอเค จะได้ไหม ปึ๊บ เงียบปึ๊บ
หวยสองตัวออก 29
โอเค ปึ๊บ
รางวัลที่หนึ่งออก713 517
ไว้โอ้ย อีกแล้ว พวกนี้
สามตัว414
เอ้ มันคุยกับช่องอีก โดนทุกคนแกล้งเลยเนี่ย
เราไปทางไหนเนี่ยตรงไปเหรอ?